อันนี้เป็นเพจครับของแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 50,000 กว่าคนนะครับ แต่ผมมาดูประวัติใน YouTube เนี่ย ยังมีสมาชิกกับ FC ช่องเนี่ยที่ยังไม่ได้ติดตามอยู่ ก็เกือบเกือบ 50% นะ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาทำคลิปไว้เป็นผมเป็นแอดมินเพจนะครับ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำช่องของแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นนะครับ แอดมินขอกำลังใจฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ทำให้เป็นกำลังใจสำหรับคนทำช่องเนาะนะครับ แล้วก็จะมีประโยชน์ในด้านของการทำแผนกราฟในด้านของมุมมองเพจด้วยนะครับ ก็แอดมินขอกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกหรือ FC ที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ IND ครับ บริษัท Index International Group จำกัดมหาชน IND นี่ part 8แล้วนะ part 8แล้วนะครับ ดู fact sheet นิดหนึ่งนะครับ IND เป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างนะครับ ดูลักษณะธุรกิจนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะธุรกิจของ IND ให้บริการงานวิศวกรรมออกแบบพร้อมก่อสร้าง และวิศวกรรมที่ปรึกษาแบบครบวงจร ทั้งด้านงานสำรวจ ศึกษาความเหมาะสมและวางแผนแม่บท งานออกแบบเบื้องต้นและออกแบบรายละเอียด งานบริหารโครงการและงานควบคุมการก่อสร้าง และงานออกแบบพร้อมก่อสร้างประมาณนี้นะครับ ลักษณะธุรกิจของ IND นะครับ IND เป็นหุ้นใหม่ เพิ่งเข้าตลาดนะครับ ไม่นานไม่นานนะครับกำไรสะสมก็ดูจากปี 62 เนาะ62 นะครับกำไรสะสม IND ในปี 62-63 เนี่ยอยู่ในระดับ 60 กว่าล้านนะครับ ไตรมาส 3 ปี 65 เนี่ย ปีนี้นะ ขึ้นมาแตะระดับ 100 ล้านและมุมมองดีนะกำไรสะสมโตได้ดีโตได้ดีพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ งบกระแสเงินสดเป็นบวกลบบวกก็ยังไม่ตามเกณฑ์เท่าไหร่นะยังไม่ตามเกณฑ์เท่าไหร่นะครับ ดูงบการเงิน IND นิดหนึ่งนะครับ IND ดูงบการเงินได้ตั้งแต่ปี 62 นะครับ 62 นะครับกำไรสุทธิ IND ปี 62 31 ล้าน ปี 63 17 ล้าน ปี 64 14 ล้าน ไตรมาส 3 ปี 65 21 ล้าน คือจริงๆอ่ะถ้าเรามองกำไรสุทธิแบบเนี้ย ของ IND นะครับมันเป็นกำไรลดลงจากปี 62 63 64 ถูกไหมนะครับแต่พอมาไตรมาส 3 ปี 65 เนี่ย IND กลับมาฟื้นตัวนะที่คุณเห็น 21 ล้านอ่ะ มันแค่ 3 ไตรมาสคุณคิดถึงถ้ามันครบ 4 ไตรมาสเผลอๆจะเท่าปี 62 นะเผลอๆอาจจะเบรกเกินก็ได้เบรกเกินก็ได้อาจจะเป็นการมุมมองงบกำไรกลับมามุมมองบวกแล้วบวกกว่าทุกๆปีก็ได้ประมาณนี้นะครับ IND นะครับ หนี้สินรวม335สินทรัพย์รวม730นี่ก็ อีกนิดนึงก็จะเยอะแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่เยอะตอนนี้ยังไม่เยอะนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นครับจาก190เป็นเกือบเกือบ400มุมมองดีทีเดียวนะครับมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยครับยังเป็นตัวเลขใกล้เคียงกันอยู่ก็ IND เป็นหุ้นใหม่นะเพิ่งเข้าตลาดนะครับการที่นำบริษัท1บริษัทเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจริงๆมันเป็นการเพิ่มทุนอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ประมาณนี้รายได้รวมใช่ไหมรายได้รวมจาก700เหลือ400รายได้รวมก็ลดลงนิดหน่อยลดลงนิดหน่อยนะครับในมุมมองผมคิดว่า ถ้ามุมมองรายได้รวมกับกำไรสุทธิ ในมุมมองผมคิดว่ารายได้รวมกับกำไรสุทธิของ IND เนี่ยอยู่ในแนวทางกำลังทรงตัว แล้วกำลังจะกลับมาในมุมมองที่บวกต้องพูดงี้ก่อนนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นยังไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะครับเมื่อกำไรสุทธิกำลังกลับมา ROE กับ ROA มุมมองดีนะ ROE 14 ครับ ROA 10 นะ ROA 10 ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะคุย ประเด็นหลังในข้อมูลที่โชว์อยู่ตอนนี้นะครับเราลองประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับว่างบการเงินของ IND เป็นยังไงบ้างนะครับเขากลุ่มอสังหาเนาะนะครับกำไรสะสม กำไรสุทธิ รายได้รวมมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วหนี้สินสินทรัพย์ส่วนของผู้ถือหุ้น ในมุมมองของ IND เนี่ย อาจจะมีการกังวลอยู่เล็กๆว่ารายได้รวมมีการลดลงนิดหน่อยนะครับแต่ในมุมมองผมเนี่ยผมว่ามันลดลงก็จริงแต่มันไม่ได้ลดลงแบบฮวบฮาบต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับผมถึงมองว่ามันยังไม่เป็นข้อมุมมองลบจนน่าเกลียดนะครับแล้วข้อดีของกำไรสุทธิเนี่ยเขากำลังจะกลับมาในมุมมองดีเผลอๆอาจจะดีกว่าหลายๆปีด้วยซ้ำนะครับผมจึงมองว่าภาพรวมของ IND ตอนนี้งบการเงินเนี่ยมุมมองยังบวกอยู่มุมมองยังบวกอยู่นะครับ อันนี้บวกมากกว่านะครับมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของ IND เนี่ยเป็นหุ้นที่แบบ เบาอะไม่ใช่เบาธรรมดา เบาหวิวเลยเบาหวิวเลยนะครับราคาล่าสุดบาท61มูลค่าทางบัญชีบาท13ถ้าคุณเอาบาท61ลบบาท13จริงๆมันห่างกันไม่กี่สตังค์นะมุมมองผมคิดว่าไอ้บาท13กับบาท61เนี่ยผมว่าราคา IND ตอนนี้เทียบเท่ามูลค่าทางบัญชีห่างกันไม่เยอะมุมมองโอเคนะมุมมองโอเคนะครับ ถ้าคุณซื้อบาท61ถ้าเทียบกับมูลค่าทางบัญชีจะห่างกันอยู่ 1.42 เท่านะครับประมาณนี้นะครับ ปันผล IND ยังไม่มีเนาะปันผล IND ยังไม่มีนะครับเป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาดนะครับจริงๆเขาอาจจะอยากจ่ายปันผลให้เราก็ได้แต่เขาเก็บปันผลนั้นเนี่ยไว้เป็นการพัฒนาต่อยอดธุรกิจไปก่อนก่อนที่จะ ได้กำไรที่คืนกลับมาได้ดูดีแล้วค่อยจ่ายปันผลให้นักลงทุนก็ได้ประมาณนี้นะครับก็คือมันอยู่ที่วางแผนกลยุทธ์ของผู้บริหารถูกไหมนะครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่อง ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ ผมยังไม่เห็นที่ตินะในมุมมองผม IND ยังไม่เห็นที่ตินะมุมมองผมเนี่ยเป็นมุมมองบวกด้วยคือ IND เนี่ยเป็นหุ้นที่เข้าแก๊ปกับผมในสายปั้นก็คือ 1 หุ้นเบา 2 หุ้นใต้3บาท 3 งบกำไรก็ไม่ได้ดูแย่อะไรมุมมองโอเคมุมมองโอเคนะครับแค่มันไม่มีปันผลเฉยๆนะครับมันอาจจะต่างกับมีนาหน่อยมันอาจจะต่างกับมีนาหน่อยนะครับ และธุรกิจก็ต่างกันด้วยนะครับ ต่อไปมาดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ IND หน่อยนะครับ รายย่อยถือ 48.71% ข้อมูลอัปเดต 16 มีนาปีที่แล้วครับ ตอนนี้มกราแล้วนะปี 66 นะครับอีก 2 เดือนก็จะมีนาอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าข้อมูลตอนนี้น่าจะยังไม่ใช่ 48% แล้วล่ะผมเช็คกราฟมาแล้วว่ากราฟ IND เนี่ยโอ้โหมันลงไปแบบ ระเนระนาดต้องพูดนี้ก่อนมันลงไปแบบระเนระนาดนะครับผมคิดว่าข้อมูลผู้ถือหุ้นรายย่อยตอนนี้ผมว่าโอ้ ไม่ใช่ 48% หรอกผมว่าน่าจะน้อยอ่ะน่าจะน้อยมากน่าจะน้อยมากนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่หน่อยนะครับ รายใหญ่คนแรกถือ 29% ถ้าเทียบกับรายย่อยมันก็จะแลดูแย่นะรายใหญ่ถือน้อยประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเทียบกับคนนามสกุลเดียวกันเนี่ย29บวก9บวก5บวก5เนี่ย ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ารายย่อยนะครับผมก็เลยบอกก่อนว่าถ้าเราเอาในตระกูลของณลำพูนนะครับที่เป็นเจ้าของและครอบครัวเขานะครับผมว่าก็ยังไม่ได้น่ากลัวอะไรนะไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับจึงมองว่าข้อมูลผู้ถือหุ้นรายย่อยเทียบกับรายใหญ่ของ IND เนี่ย เขาเรียกมองไปมัน 50-50 มากกว่านะครับ 50-50 มากกว่านะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่ถามว่า ถ้าเรามองกันเรื่องอื่น อาจจะมีการเขาเรียกไงนะ ข้อมูลมันต้องเปลี่ยนแปลงไปแล้วล่ะนะเพราะว่ามันก็ผ่านมาจากปีหนึ่งอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ต่อไปไปดูข้อมูลหลักทรัพย์ครับดูหน้าเว็บไซต์ IND หน่อยนะครับ แล้วก็มีระบบขนส่งทางรางเขาก็ทำนะเขาก็ทำเห็นปะงานบริหารโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหัวลำโพงบางแคแล้วก็เตาปูนท่าพระนะครับการออกแบบรายละเอียดงานวางแผนแม่บทและการสำรวจนี่ก็เป็นงาน IND นะบอกก่อนนะครับ งาน IND นะครับ หลายรูปแบบอยู่นะหลายรูปแบบอยู่นะครับ ผลงานเยอะอยู่ผลงานเยอะอยู่นะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ท่าอากาศยานท่าอากาศยานนะครับ นี่เขาทำนะเห็นไหม การออกแบบรายละเอียดและการบริหารงานโครงการการควบคุมงานก่อสร้างแน่ งานของท่าอากาศยาน IND ก็ทำนะครับก็เป็นงาน IND เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะครับ กดที่ผลงานหน่อย คลังน้ำมันและท่อขนส่งน้ำมันเนี่ยก็ผลงาน IND นะอันนี้ที่โครงการออกแบบพร้อมก่อสร้างคลังน้ำมันลำปางนะครับ อันนี้อะไร โครงการออกแบบและก่อสร้างถังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิง อากาศยานประมาณนี้นะครับ งาน IND ก็เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย โครงการออกแบบก่อสร้างถังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานนะครับ เยอะดีเยอะดีนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้รายละเอียดแบบเยอะๆกว่านี้นะครับคุณก็อาจจะไปพิมพ์ใน YouTube นะครับพิมพ์ใน YouTube พิมพ์ว่า IND แล้วก็วรรคนิดนึงแล้วพิมพ์ว่าหุ้นนะครับก็มีรายการบางรายการนะครับเขาทำไว้แบบชัดเจนนะว่า ธุรกิจของ IND เป็นอะไรอันนี้ก็เป็นถนนและทางพิเศษนะครับนี่เป็นไงโครงการศึกษาความเหมาะสมและการออกแบบรายละเอียดงานก่อสร้างถนนจากด่านเจดีย์3องค์ ถึงพญาตองซูนะครับทันบูไซยัตนะครับ ช่วงท้ายหมู่บ้านพญาตองซู ทางช่องสงนะครับและอาคารด่านชายแดน สาธารณรัฐ แห่งสหภาพเมียนมานะครับงานวางแผนแม่บทและการสำรวจงาน IND นะเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เยอะนะเยอะเยอะนะครับรายละเอียดเยอะนะครับก็เดี๋ยวลองไปหาดูกันว่าจะยังไงต่อนะครับว่างาน IND เนี่ยมีอะไรหลากหลายมากกว่านี้ไหมนะครับประเมินก่อนนะครับ ถ้าประเมินจากงบการเงินเนี่ยมุมมองผมไม่ได้มีมุมมองลบอะไรมุมมองผมบวกด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ข้อดีในส่วนตัวผมในหลักการปั้นพอร์ตของตัวเองคือผมเนี่ยนะครับผมต้องการที่มุมมองงบการเงินไม่ต้องดีมากก็ได้เอาแค่กลางๆพอ โตก็โตไม่ต้องเยอะอะไรประมาณนี้ในอยู่ที่ทรงตัวในมุมมองบวกก็พอนะครับแต่ข้อดีที่ผมจะเลือกก็คือว่า เขาเป็นหุ้นเบาไหมนะครับแล้วหุ้นมันใต้3บาทไหมเราจะได้มีโอกาสถือเขาได้ในจำนวนเยอะหน่อยที่ในระยะยาวและปั้นพอร์ตถูกไหมนะครับ IND ก็เป็นหนึ่งตัวที่เลือกว่ามันเข้า gap เรานะอะไรประมาณนี้นะครับแสดงว่าก็จาก100คะแนนในมุมมองงบการเงินบวกธุรกิจนะครับในมุมมองจาก100คะแนนผมก็ให้เกิน70 IND ก็มุมมองปั้นได้มุมมองปั้นได้นะครับแต่อันดับต่อไปก็เราก็ต้องคัดกราฟก่อนคัดงบถูกไหมนะครับซึ่งแสดงว่ากราฟตรงนี้มันต้องเป็นจุดสะสมในมุมมองของปั้นพอร์ตด้วยต่อไปก็ไปดูกราฟ IND ครับ IND ครับ part 8 part 8แล้วนะ IND เล่นกันมาหลายรอบแล้วนะเล่นกันมาหลายรอบแล้วรอบนี้ก็ปรับฐานลึกปรับฐานลึกนะครับก็สนใจนะครับ up สักนิดหนึ่งนะครับราคาปัจจุบัน1บาท68ตังค์ราคาเส้น200วันบาท80 IND ครับ part 8ราคาปัจจุบัน1บาท69ตังค์ราคาเส้น200วันบาท80ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น200วันมุมมองเป็นลงถูกไหม IND เป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาดนะครับเดี๋ยวเรา ย่อใน day ดูก็ได้ประมาณนี้นะครับเข้าตลาดมาก็วิ่งอยู่2วันครับนะครับแล้วก็สร้างราคาน่ารักไว้ให้นะครับ3บาท52นะครับแล้วก็ตอนนี้ปรับฐานต่ำสุดเนี่ย1บาท35ตังค์นะครับ ปรับฐานอยู่ที่ 61% โหยเยอะกว่ามีนาอีกอะเยอะกว่ามีนาอีกนะครับ ผมก็เลยมองว่าในมุมมองแถวแถวเนี้ย น่าสนใจจะเป็นราคาปั้นพอร์ตน่าจะเป็นราคาปั้นพอร์ตนะครับแต่ผมขอดูก่อนว่า IND เนี่ยตอนปรับฐาน 50% อยู่แถวไหนนะ จะได้วางเกณฑ์ถูกวางเกณฑ์ถูกนะครับ ปรับฐาน 50% อยู่แถวแถวบาท 73ต้องพูดอย่างนี้ก่อนบาท 73นะครับโอ้เกือบเกินนะเกือบเกินนะครับแสดงว่ามุมมองเนี่ย IND เนี่ยถ้าคนสนใจ IND เนี่ย คุณน่าจะได้แค่ไม้แรกแหละเพราะมันไม่ได้ปรับฐานเกิน 70% ถูกไหมนะครับมุมมองประมาณนี้นะมุมมองประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะวางแผน IND เนี่ยตอนเนี้ย มันยังไม่เกินบาท 73ถูกไหม มันก็ยังมุมมองน่าสนใจอยู่มุมมองน่าสนใจอยู่นะครับงั้นเดี๋ยวเราดูในกรอบปัจจุบันก่อนว่ากรอบปัจจุบันตอนนี้เราแบ่งระหว่างแนวรับแนวต้านกับกรอบปัจจุบันน่ะได้ตรงไหนนะครับ ดูกรอบปัจจุบันของ IND หน่อยครับ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน2บาท16ตังค์ แนวรับในกรอบปัจจุบันบาท35ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทางประมาณ บาท76ผมขยับเส้นนี้นะ บาท76ครับ ผมต้องมองแบบนี้มองแบบนี้นะครับ มองแบบนี้เราจะได้แบ่งการ เข้าไม้ถูกนะครับผมคิดว่าถ้าคนจะมี IND ไม้แรกนะ ผมว่าไม่ควรเกินบาท80อ่ะต้องพูดงี้ก่อนไม่ควรเกินบาท80นะครับแล้วดูต่อไปว่าการปรับฐาน 70% ของ IND เนี่ยจะราคาแถวแถวไหนเดี๋ยวลองลากดูก่อน แต่ผมว่ามันจะลงยากนะหุ้นมันเบามากเลย คือการทำราคาขึ้นมันจะง่ายกว่าลงละตอนนี้นะครับ 70% ใช่ไหม ประมาณนี้ ปรับฐาน 70% ของ IND อยู่ประมาณบาท4ตังค์ ในมุมมองคนปั้นพอร์ตนะครับ ถ้าเรามองระหว่างบาท76กับบาท35เนี่ย ก็ยังพอแบ่งครึ่งได้นะแบ่งครึ่งได้นะครับ เดี๋ยวผมขอแบ่งครึ่งตรงนี้ให้ละกัน จากบาท76กับบาท35นะ ขอแบ่งนิดนึง บาท76บาท76บาท76กับบาท35คือบาท56โอเค ผมแบ่งตรงบาท56ให้ ไม่บางทีเขาจะได้แบบบางคนเขาจะได้ซอยไม้ได้อะไรประมาณนี้นะครับทำให้แบบว่าถ้าเกิดเข้าไม้หนักๆเงี้ยเดี๋ยวเราจะถือเครียดต้องพูดงี้ก่อนเราจะถือเครียดนะครับผมถึงมองไว้แบบนี้มองแบบนี้นะครับ IND วางไว้3แผน IND เนี่ยเหมาะกับการเล่นเก็งกำไรเพราะว่าเขาเล่นดีตอน volume เข้ามานะครับ volume เข้ามานะครับงั้นเราวาง IND ไว้3แผนก็คือปั้นพอร์ต2แผนมีแผนปั้นพอร์ตคนใจร้อนกับแผนปั้นพอร์ตคนใจเย็นและแผนที่3เป็นแผนเก็งกำไรประมาณนี้นะครับ แผนที่1สำหรับสายปั้นพอร์ตใจร้อน ใจร้อนเนี่ยเราเข้าเลยครับเราเข้าเลยในโซนใต้1บาท76ถึงบาท56 30% ประมาณนี้นะครับแล้วไม้2 70% สำหรับสายปั้นพอร์ตใจร้อนคือเข้าใต้บาท56ถึงบาท35แต่ผมบอกก่อนว่าราคาเนี้ยไอ้ใต้บาท56ถึงบาท35เนี่ย คุณต้องอาศัยตลาดที่ย่อแรงๆตลาดที่ย่อแรงๆคุณถึงจะได้ใต้บาท56เพราะตอนนี้เขา shoot ราคามาเตรียมจะเบรกแล้วเตรียมจะเบรกแล้วแล้ว volume ก็เริ่มเติมเข้ามาแล้วผมถึงมองว่าการได้ไม้2ตรงนี้ยากเลยนะยากเลยนะสำหรับคนที่ปั้นพอร์ตใจร้อนนะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะได้บาท56เนี่ยคุณต้องรอตลาดหน่อยรอตลาดย่อหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ดูอาการก็ จะไป 1,700 ท่าเดียวเนาะไม่ยอมหลุด 1,650 นะครับถ้าตลาดย่อแรงผมแจ้งไว้ก่อนนะครับมันควรจะหลุด 1,650 มันจะดูแลแบบโอ้โห ย่อได้แรงแล้วก็รายย่อยก็ไม่อยากถือหุ้นเลยประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับต่อไป แผนที่2สำหรับสายปั้นใจเย็นสายปั้นใจเย็นเนี่ยแบ่งไม้แรกเป็น2ไม้ คือไม้ 10% กับไม้ 20% ไม้ 10% แบ่งเข้าก่อนเลยก็คือใต้บาท76ถึงบาท56นะครับแล้วไม้ 20% ของไม้แรกเนี่ย เราจะเข้าใต้บาท56ถึงบาท35แต่แจ้งไว้ก่อนคือไอ้ใต้บาท56เนี่ยมุมมองมันจะยากหน่อยถ้าตลาดไม่ย่อแรงนะตลาดไม่ย่อแรงตลาดย่อแรงควรจะย่อใต้ 1,650 มุมมองประมาณนี้แรงขายตลาดมันจะมาเยอะตอนนั้นแต่ถ้าไม่หลุดมันก็โอ้มันจะไป 1,700 ไหมล่ะตอนนี้มันก็ 1,670 1,680 แล้วประมาณนี้นะครับ ไม้2 70% เนี่ยในมุมมองที่มันดูจะยากนะครับ ต้องให้ IND เนี่ยหลุดบาท35ก่อนนะครับและตอนนี้ก็ปรับฐานเยอะอยู่แล้วด้วย60กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่วางไว้ก่อนได้นะครับเมื่อทุกๆปีเนี่ยนะครับมันก็เห็นจะมี Sell in May บ้างหรือว่าหลัง Sell in May บ้างที่ตลาดย่อแรงๆนะครับถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งตลาดย่อแรงเนี่ย ในมุมมองของ IND เนี่ยก็อาจจะหลุดบาท35ได้แต่ถามว่า คุณจะอาศัยข่าวลบจาก IND เนี่ยในมุมมองของงบการเงินตอนนี้ในมองของธุรกิจเนี่ยผมยังไม่เห็นนะผมก็เลยคาดหวังว่าถ้า IND จะย่อหลุดบาท35เนี่ยคงจะเป็นเกี่ยวกับสถานการณ์ตลาดย่อแรงมากกว่าประมาณนี้นะครับแบบช่วงปันผลอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเก็บไม้2ที่ 70% แถวแถว เอาได้กลมๆไหม ประมาณบาทละกันประมาณบาทละกันประมาณนี้ประมาณนี้นะครับต่อไป แผนเก็งกำไร IND แผนเก็งกำไร IND ก็เหมือนเดิมครับ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมขอดู volume นิดนึง volume IND เป็นไงบ้างวันนี้ วันนี้ volume ดีนะ volume ดีอาจจะมีแรงขายบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 16:24 น.นะครับอีกประมาณ 10 นาทีตลาดปิด 10 นาทีตลาดปิดนะครับ วันนี้ volume IND 28 ล้านนะมุมมองก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าช่วงเย็นๆก็อาจจะมีสายซิ่งเขามอบตัวบ้างนะครับเพราะว่าสายซิ่งเนี่ยเขาก็โปรดปราน IND เหมือนกันนะคือเขาก็มาเทรดกันบ่อยมาเทรดกันบ่อย IND เป็นหุ้นที่ตอนขยับขยับดีแล้วก็ขยับแรง ประมาณนี้นะครับสายซิ่งก็จะชอบ IND นะครับประมาณนี้นะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน2บาท16ตังค์แนวรับในกรอบปัจจุบันบาท35ครึ่งทางเท่าไหร่นะ ครึ่งทางบาท76บาท76ประมาณนี้นะครับ IND ตอนนี้ราคาบาท64อยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันครับคือใต้บาท76ถึงบาท35โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือบาท76ถึง2บาท16ตังค์นะ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับบาท64วันนี้ถ้าเกิดปิดบาท64ก็จะแบบพรุ่งนี้ก็อาจจะมีแบบย่อๆบ้างนะครับแนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับ บาท81นะครับ แนวรับถัดมา บาท58แนวรับหลังพิงฝาคนเก็งกำไรใช้บาท52นะบาท52ห้ามหลุดบาท52ห้ามหลุดนะครับ ถ้าอีกวันหนึ่ง มีโอกาสย่อตัวมาแล้วปิดเขียวปิดไม่หลุดบาท52ปิดไม่หลุดบาท58มุมมองเป็นการทำราคาเพื่อขึ้นต่อได้แนวต้านถัดไปจากแนวต้านแรกบาท81บาท88บาท98 2บาท8ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ IND Part 8ครับ2บาท16ตังค์ เล่นรอบเก็งอะไรก็ Pattern N ก็ต้องมานิดนึง Pattern N เดี๋ยวนะ Buy Sell สรุปแผนเล่นรอบเก็งกำไร IND ครับ วันนี้ถ้าเกิดปิดบาท64ก็ปล่อยไปก่อนนะปล่อยไปก่อนนะครับ แนวรับแรกบาท64แนวรับถัดไปบาท58แนวรับหลังพิงฝาบาท52ถ้าพรุ่งนี้ ไม่หลุดบาท52ไม่หลุดบาท58แล้วมีโอกาสปิดเขียวยืนเหนือบาท64ได้มุมมองมีโอกาสทำราคาเล่นต่อเล่นต่อดูวอลุ่มด้วยนะดูวอลุ่มด้วยนะครับ ถ้าในอาทิตย์หน้านะครับ ไม่หลุดบาท52ไม่หลุดบาท58แล้วเบรกบาท76ได้แนวต้านถัดไปบาท81บาท88บาท98 2บาทอาจจะมีย่อนะ ในตรงเนี้ย แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย2บาทอาจจะมีย่อนะครับถ้าชน2บาทแล้วย่อลงมาก็ไม่ควรหลุด บาท75บาท80ประมาณนี้ควรมาพักเส้น200วันได้นะครับแล้วพักตัวได้กลับไปเบรก2บาทได้แนวต้านถัดไปครับ2บาท8ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ IND Part 8คือ2บาท16สตางค์ครับ IND Part 8 ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอะ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่า อยากใช้เห็นมันชัดดี ตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่โบรกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิกหรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรกที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับนะครับ